สวัสดีครับอดิศักดิ์ออนทัวร์ DIY ง่ายสไตล์บ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาทำชั้นวางของนะครับจากตะแกรงพัดลมเก่านะครับพัดลมเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเรามาทำประโยชน์ทำชั้นวางของนะครับ ขั้นตอนการทำเป็นยังไง วิธีทำเป็นยังไงติดตามชมครับ อุปกรณ์ก็มีตะแกรงพัดลมนะครับ ตะแกรงพัดลมผมใช้อยู่สามอันนะครับ ตะแกรงฝาหน้าหรือว่าฝาหลังก็ได้ครับ แล้วก็แป๊บน้ำสี่หนนะครับ สี่ท่อนนะครับ ผมจะตัดประมาณ สามสิบเอ็ด นิ้วนะครับ ผมใช้แป๊บน้ำของเก่านะครับไม่มีการต่อนิดหน่อยนะครับ เราจะทำสามชั้นนะครับ เราก็วัด ชั้นละ สิบ นิ้วนะครับ ชั้นละ สิบ นิ้ววัดขึ้นไปสามชั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาวัด ให้เท่าๆกันทุก ทุกอันนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้ ลูกหมูหรือหินเจียนะครับ หินเจียที่เราจะมาบาก เป็นร่องนะครับ เป็นบ่า เป็นบ่ารับ ตะแกรงพัดลมนะครับ เป็นร่องเพื่อจะมาบ่า เป็นบ่ารับนะครับ รับน้ำหนักนะครับ เข้าร่องพอดีนะครับ ท่านใดไม่มี หินเจียแล้วก็ใช้เป็นเลื่อยนะครับ เป็น เลื่อยตัดเหล็กนะครับ เลื่อยตัดแป๊บนะครับ เป็นเซาะเป็นร่องนะครับ ผมจะตัด ผมจะเซาะร่องก่อนนะครับ มันจะเข้าร่องพอดีนะครับ เป็นบาร์รับน้ำหนักนะครับ เพื่อให้มันไม่กระดุกกระดิกเวลาเรารัดนะครับ เวลาเรามัดนะครับ จะเข้าร่องพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้หมดทั้งสี่ท่อนเลยนะครับ มาดูวิธี รัดนะครับ ผมใช้ สาย cable tie นะครับ หรือว่าสายรัดนะครับ ท่านใดไม่มีสาย cable tie ก็ใช้ลวดนะครับ ขั้นตอนการรัด cable tie เราจะมัดแบบ สลับ สลับเป็นฟันปลาเขาเรียกอะไร สลับเป็นกากบาทนะครับ เพื่อให้มัน ไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับ นี่ครับ เราจะรัดแบบนี้ถึงจะแน่นนะครับ เรามีแรงดึงก็ใช้คีมนะครับ ดัน ดึงให้มัน แน่นๆนะครับ อีกขาหนึ่งเราก็ใช้ ฝั่งตรงข้ามนะครับ รัดแบบเดียวกันนะครับ จะทำต่อไปเรื่อยๆครับ จนครบ สามใบนะครับ สามชั้น ทำขาให้มันตรงๆแล้วก็ใช้คีมนะครับ ดึง ดึงให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ เก็บรายละเอียดนะครับ ตัด แต่งให้มันเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลอง อาวางของนะครับ วาง ถ้วยวางช้อนนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ถือว่า เอาของใช้ จาก เราไม่ใช้แล้วนะครับ มาทำประโยชน์นะครับ ก็ใช้ในงานได้จริงนะครับ โอเคครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ